สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับผม เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปเช้าประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 7 เดือน กันยายน 2568 ครับ ผมมีในส่วนของสินค้ามือสองนะครับ ตัวนี้มารีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน เช่นเดิมครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ d i v e r l a x นะครับ dbx นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่น 480 นะครับ ตัวนี้เป็น d i v e r l a x เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ d i v e r X d i v e r l a x dbx นะครับแท้ USA นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติ นะครับ สำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับ หรือว่ายังมองหา คอดิจิตอลตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับ ของ อีกรุ่น dbx ไดเวอร์แลก ตัวใหญ่เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้เข้ามา 1 ตัวนะครับ เผื่อท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ เบอร์โทรก็ 095-224-6497 ครับ แล้วก็ 087-421-7464 นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พาชมด้านหลัง ตัวนี้จะ 4 input แล้วก็ 8 output นะครับ ตัวนี้ ดูตัวบนนะครับ ด้านบนใช้งานปกติสวยๆนะครับ สภาพก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม4 input นะครับ แล้วก็ 8 out นะครับ ตัวนี้ในส่วนของไฟ จะ เป็นไฟออโต้นะครับ100ถึง120นะครับผมเล่นได้สบายนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นไฟออโต้นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของ ว่าแท้ไม่แท้นะครับ ตัวนี้แท้ Make in USA นะครับ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม Make in USA นะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ ตัวนี้ สำหรับเหมาะสำหรับงาน ดนตรีใหญ่ๆนะครับ หรือว่างานรถแห่นะครับ มงหมอลำใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ของใหม่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ประมาณ 37,000 38,000นะครับ แต่ก่อนนะครับแพงมากนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตัวรุ่นใหญ่นะครับของไดเวแลกของ DBX ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับสำหรับรุ่นนี้นานๆเข้ามาที ตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 16,000 กับอีก 500 บาท ราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็เบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ DBX d i v e r l a x 480 นะครับ ตัวนี้นะครับผมสภาพสวยๆ ใช้งานปกตินะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของดอกนะครับผมดอก12นิ้ว นะครับมีเข้ามา8ดอกนะครับของ NPE นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น JB 1200นะครับตัวนี้ไว้4นะครับตัวนี้เป็นดอกไว้4ทำ sub bass ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเอาไปทำ เสียงกลางนะครับ mid low เสียงดีมากนะครับใบบุญ เดี๋ยวผมให้พนักงาน ดูหน้าดอกนะครับทุกดอกเลยนะครับผมตัวนี้ขายในราคาที่ดอกละ 1,500 บาทนะครับ ทุกดอกเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมทุกดอกหน้าดอกว่ามัน เดิมๆนะครับผมเดิมๆไม่ได้ผ่านการซ่อมสักดอกนะครับตัวนี้ ดอกสวยมากนะครับ เข้ามา8ดอกนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาดอก12นิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่800 วัตต์นะครับ800 วัตต์ที่8โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมต่อดอกนะครับ สวยๆนะครับผม ฝากมาด้วยแล้วกันนะครับดอกละ 1,500 บาทนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ปากโหลดนะครับตู้ปากโหลดของช่างน็อตมหาสารคามนะครับตัวนี้ เหลืออยู่4ใบนะครับเป็นโหลดไม้นะครับอันนี้ โหลดไม้นะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ลูกค้ายังไม่เจาะมาเลยนะครับสำหรับเพจสเปคคอนหลังนะครับอันนี้สภาพยังดีๆอยู่นะครับผมเผื่อท่านไหนที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ใบละ 2,000 กับอีก500 บาทนะครับ ส่วนตู้เสียงกลางนะครับตัวนี้เสียงกลางเหลืออยู่4ใบนะครับใบละ 1,100 บาทนะครับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะ หยิบยกนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ทุกๆวันทุกๆเช้าครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix Soundvision ก็ยังอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับ 6,500 บาทนะครับสำหรับตัว mix Soundvision ตัวนี้นะครับของใหม่น่าจะประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะครับตัวนี้สภาพใหม่เลยนะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะผม AMX 08นะครับเป็น mix 8ช่องนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์หวานๆนะครับแบรนด์ Soundvision นะครับ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับผมอัปเดตสินค้านะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ